พอมันสำปะหลังอายุได้หนึ่งเดือนกับอีกยี่สิบวัน รีบ หว่านปุ๋ย ไถกลบนะคะ เพื่อให้สารอาหารเป็นรอบที่สอง มันสำปะหลังเขามีรากฝอย รากฝอยของเขาแพร่กระจายอยู่ตามร่องมันสำปะหลังได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่เราต้องดูสภาพอากาศด้วยนะ ก็คือในช่วงที่มากลบให้สารอาหารทางดินเนี่ย ดินจะต้องมีความชื้น ยิ่งมีปริมาณน้ำฝนด้วยยิ่งจะดีมากๆนะคะ วิธีบำรุงมันสำปะหลังให้โตเร็วงามไว เคล็ดลับง่ายๆค่ะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ อีทขอชี้แจงก่อนเนาะว่าแปลงเนี้ยเป็นสายพันธุ์อีเหลืองน้อยนะคะ ทุกคนปกติแล้วอ่ะพันธุ์อีเหลืองน้อยเนี่ยเขาจะไม่ได้ต้นแบบอวบใหญ่ขนาดนี้นะคะ แต่ว่าในปีนี้อีทต้องการที่จะบำรุงทุกส่วนของมันสำปะหลัง จะเน้นแม้กระทั่งในเรื่องของการลงหัวรวมถึงการบำรุงในเรื่องของต้นนะคะ คือมันสำปะหลังแปลงนี้สายพันธุ์อีเหลืองน้อยก่อนปลูกนะคะ มีการหว่าน ขี้ไก่แกลบนะคะ แล้วก็กลบ หลังจากนั้นนะ ยกร่อง แล้วก็ปลูกมันสำปะหลัง มีการฉีดยาคลุมวัชพืช เพื่อป้องกันไม่ให้วัชพืชเกิดในช่วงตอนที่มันสำปะหลังอายุได้ หนึ่งถึงสอง เดือนค่ะ ตอนนี้นะคะ มันสำปะหลัง สอง เดือน ยี่สิบ วันค่ะทุกคน เป็นที่น่าพอใจมากๆ ต้นสูงระดับอกของอีทแล้วนะคะ มัน สอง เดือนกับอีก ยี่สิบ วันนะคะ ทุกคนเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าประทับใจมากๆค่ะ เป็นสายพันธุ์อีเหลืองน้อยนะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะ อย่างที่อีทบอกในต้นคลิปก็คือว่าใส่ขี้ไก่แกลบรองพื้นก่อนปลูก แช่ท่อนมันสำปะหลังเพื่อเร่งให้ต้นมันสำปะหลังแตกราก แตกตาใบเร็ว ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนแรกนะคะ หลังจากปลูกเสร็จปุ๊บ มีการฉีดยาคลุมวัชพืชทันที ร่องจะสะอาดมากค่ะ ในช่วงเริ่มต้นที่มันสำปะหลังกำลังตั้งตัว ถ้าไม่มีวัชพืชมาแย่งสารอาหารในดิน น้องจะเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะ ตอนที่น้องอายุได้ประมาณหนึ่งเดือนยี่สิบวันนะคะ เราได้มีการหว่าน ซึ่งการหว่านจะเป็นการหว่านเข้าไประหว่างร่องนะคะ ก็จะใช้ทั้งมือคนนี่แหละค่ะหว่าน แล้วก็เครื่องหว่านด้วย ใครที่ติดตามอิทอยู่ตลอดนะคะ จะเห็นว่าอิทได้เข้ามาทำอะไรบ้างกับร่องมันสำปะหลังนะคะ หว่านเสร็จปุ๊บจะต้องรีบไถกลบทันที และสิ่งที่อิทโชคดีอย่างหนึ่งก็คือว่าตอนที่ไถกลบปุ๋ยให้ทางดินนะคะ หลังจากไถกลบเสร็จฝนตกนะคะ ทุกคนคือเป็นอะไรที่ดีใจมากๆ เพราะว่า ดินมีความชื้น ปุ๋ยที่เราให้ลงไปทางดินน่ะเขาละลาย แล้วรากของมันสำปะหลังก็สามารถดูดซับสารอาหารได้ทันที นี่คือความโชคดีนะคะสำหรับในปีนี้ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าปีนี้มันสำปะหลังดูแลยากมาก คือปลูกแล้วมันสำปะหลังเกิดไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต้องมีการซ่อมบ้างเป็นบางส่วน แต่ว่าแปลงเนี้ยเราได้มีการแช่น้ำยาก่อนปลูกนะคะ ทุกคนแล้วก็ปลูกเสร็จเนี่ยก็รีบฉีดยาคลุมร่องทันที แล้วผ่านไปประมาณสัปดาห์หนึ่งฝนก็ตกลงมาทำให้ดินมีความชื้น ก็เลยถือว่าเป็นความโชคดีสองชั้นของลูกอีสาน Channel เองนะคะ เน้นย้ำว่าเฉพาะแปลงนี้เท่านั้น ทีนี้พอเวลามันสำปะหลังเขาได้กินสารอาหารไม่ว่าจะเป็นขี้ไก่แกลบ แล้วก็ปุ๋ยที่เราให้ทางดินกินอย่างสม่ำเสมอ ผลที่ได้ก็คือแบบนี้เลยค่ะ ต้นมันสำปะหลังคลุมร่องเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ถ้าต้นมันสำปะหลังคลุมร่อง ปัญหาวัชพืชก็จะไม่เกิดค่ะ วัชพืชที่เกิดขึ้นมาจะสู้ต้นมันสำปะหลังไม่ได้ เพราะว่าวัชพืชที่เกิดมาเขาไม่โดนแสงแดด พอไม่โดนแสงแดดวัชพืชก็จะชะงักการเจริญเติบโตนะคะ มันสำปะหลังคลุมร่อง แสงแดดส่องเข้าไม่ถึงวัชพืชที่เกิดมา มันก็จะไม่มีผลอะไรกับต้นมันสำปะหลังค่ะ ตอนนี้คือ สองเดือนยี่สิบวัน ได้ขนาดนี้คืออีทภูมิใจมากๆ และก็ยังมีความหวังนะคะว่าต้นมันสำปะหลังถ้าเขาได้สมบูรณ์ ไม่ต้องห่วงเรื่องหัวแน่นอนค่ะ ตอนนี้น้องเริ่มจะลงหัวแล้วนะคะ เพราะว่าน้องอายุ สองเดือนยี่สิบวัน และที่สำคัญตอนที่ให้สารอาหารทางดินเนี่ย เอ่อ เราได้ใส่สูตรระเบิดหัวด้วย ซึ่งปุ๋ยที่เราให้ไปนะคะ ก็จะเป็น สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ และก็ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ไม่พอค่ะ สารอาหารที่เราให้เพิ่มไปจากนั้นก็คือการฉีดฮอร์โมนทางใบนะคะ ทุกคน นี่คือทุกอย่าง นี่คือความใส่ใจทุกอย่างนะคะ ทุกคน คือการปลูกมันสำปะหลังเนี่ยไม่ใช่ว่าเราปลูกเสร็จแล้วก็จะปล่อยทิ้งใส่ปุ๋ยครั้งเดียวแล้วคือจบเลย ไม่ใช่นะคะ มันสำปะหลังถ้าเราดูแลเขาดี เขาก็จะให้ผลผลิตกับเราเต็มที่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเพียงส่วนหนึ่งที่อีฟจะพาทุกคนมาดูในไร่มันสำปะหลัง
แล้วเราจะทำอะไรอีกไหมหลังจากนี้นะ
อ่าหลังจากนี้ทำค่ะ หลังจากนี้นะ เดี๋ยวอีทรอให้มันสำปะหลังอายุประมาณ สี่ถึงห้า เดือนก่อน อีทจะเอาปุ๋ยสูตรที่เป็นการบำรุงลำต้นนะคะ ทุกคนที่จะเน้นตัวกลางสูงๆ ส่วนจะเป็นปุ๋ยสูตรไหนนั้นก็คือ คือเดี๋ยวอีทจะมารีวิวให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่ง แต่อีทจะมาใส่ปุ๋ยเป็นรอบที่สองนะคะ จะเป็นการหว่านไปเลยค่ะ หว่านเข้าร่องมันสำปะหลังเลย ก็คือจะเป็นการบำรุงต้น จากประสบการณ์ปีนี้นะท่อนมันสำปะหลังนี่มีราคาสูงมากนะคะ แล้วอีกอย่างคือเวลาที่ไปซื้อมาบางทีก็เป็นโรคบ้างอะไรอย่างเงี้ย คืออีกก็อ๋อโอเค เราขอบำรุงในไร่ของเราเนี่ยให้เต็มที่ คือตอนนี้ทั้งใบทั้งรากคือทุกอย่างคือสมบูรณ์หมด หลังจากนี้คือจะเป็นการบำรุงต้นอย่างเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้น้องอายุประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะคะ อีทจะเข้ามาบำรุง ตอนนี้คือลำต้นของน้องยังไม่ได้แข็งแรงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอีทได้ใส่ยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ คือลำต้นก็ยังมีลักษณะที่แบบอวบๆอยู่ แต่ว่าพอตอนที่น้องอายุได้ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะคะ เดี๋ยวอีทรอดูปริมาณน้ำฝนก่อนนะคะ ถ้าดินมีความชื้น อีทจะเอาสูตรที่เน้นตัวกลางมาบำรุงต้นมันสำปะหลังค่ะ ค่ะ โอเคนะคะ ทุกคน เดี๋ยวยังไงกดติดตามไว้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอีทจะทำอะไรบ้าง สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อีทด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ